แต่ปล่อยไว้ไม่ได้
โอเค
เพราะทุเรียนของเขา
มึงจะให้กูทำอะไรวะ คุณดูสิครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นไงพ่อหวาน
ยังไม่ได้กิน
กินได้ปะ กินได้ปะ
พ่อต้องดู
เอ๊ะมันก็กิ่งทุเรียนลงมา
เพราะอะไรนี่มันกินได้ไหม
ลองดูดิ ลองกินได้เป็นไงบ้างไหน ลองชิมได้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ไหน
ก็อร่อยมันก็ยังไม่เน่า
ยังไม่เน่า ไอกองเนี้ย เขายังจับตัวไม่ได้เลยนะครับว่าใครมาขโมยตัดของเขาเนี่ย
ใช่
หลายลูกนะครับเนี่ยเป็นไงแชมป์
แล้วก็ลูกยังไม่สุกแล้วก็มันก็เสียของ
เปรี้ยว
มันยัง
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านวันนี้หนูมา
สวัสดีครับ
ไล่ทุเรียนกัน
นะครับวันนี้ มาเข้าป่าอีกแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้มาเข้าป่านะครับ มาไล่ทุเรียนนะครับไล่ทุเรียนในป่า ชายแดนประเทศพม่านะครับ
เพื่อนบ้าน
ครับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศพม่า ตอนนี้เราขี่รถขึ้นมาถึง แล้วนะครับเราก็ต้องเดินต่อนะครับเพราะว่าต้องเดิน ไปนะครับ
เข้าป่าด้วยนะ
เราขี่รถไปไม่ได้ละที่เหลือต้องเดินไปละ
เพราะมันมีไม้กั้นอยู่นะทุกคน
โอเค ไปกันเลยครับอย่าเสียเวลาพร่ำเพรื่ออยู่เลยครับไป
ไปกันไปกัน
อ้าวไป
ไป
ไปเถอะ
ลุย ครับตอนนี้
เดินไปที่
เรา ก็กำลังจะไปไร่ทุเรียนนะครับ ไร่ทุเรียนไร่นี้มันอยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่าปลูกแบบธรรมชาตินะครับ
เดินไปที่
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับดูนะครับป่า
เดิน
จริงๆนะครับ
ไปที่ไหนไม่เป็นไร
นี่นะครับต้นไม้ต้นใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ครับนี่แต่มันตายแล้วนะ ลมพัดครับ
เอากิ้งก่า
ลมพัดล้ม
มันตายแล้วนะครับทุกคน
นี่นะครับใบเฟิร์นมีเฟิร์นนะครับเห็นไหมครับ โน่นครับต้นนี้เฟิร์นเห็นไหมครับต้นนู้นอ่ะ มีเฟิร์นเต็มเลยเห็นไหมครับ กิ่งไม้ขยับก็ ลมพัดนะครับ
มันเป็นลูกอะไรเหรอนั่นน่ะ
ไป
เออพ่อลูกอะไร
ไหน ไหนลูกอะไร
ให้เยอะกว่าต้นไผ่ไม่เห็นแล้วนั่นน่ะ ลูก
อ๋อไม่เห็นลูกแล้วไป ครับไปต่อกันเลยครับ เดินไปอีกสักพักนะครับก็จะถึงครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมลุงนะครับเราซื้อของมาฝากลุงเจ้าของไร่ด้วยนะครับ อยู่ในกระเป๋า เมื่อกี้เรา
เป็นของลับกระเป๋าโปเกมอน
แวะร้านค้ามา ซื้อให้แกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเจอแกเราก็จะฝากไว้ให้แกนะครับ ของเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ เราก็มีไม่เยอะ ไปกันเลยครับ
ค่ะ
ข้ามเดินดี
นี่คืออะไรครับ
ตะเกียงไง
นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ทำไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับ
เขามาทำเหรอ
ไปทำไว้นี่นะครับกากบาทไม่เห็นนะไป
กากบาทว่า
นี่ทางเดินขึ้นไป ทางเดินขึ้นไป ทางเดินขึ้นไปไร่ของมั้ง อันนี้ข้างบนน่าจะมีไร่นะครับ เพราะว่ามีทางเดินขึ้นไปด้วย เนี่ยอาจจะ ขึ้นไปหาหน่อไม้ก็เป็นไปได้นะครับ
ทางเดิน
นี่นะครับ ทางเตียนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ น่าจะไป หาหน่อไม้นะครับ ไปกันต่อแล้ว
เอาเกาหลังเริ่มหมดแล้ว
มาเราพักแป๊บนึง มาเราพักก่อน
ที่บ้านเตาหลามนั่นคือต้นอะไร
อันนี้ต้นเตาหลังนะครับ
ต้นสีอะไร
ต้นเตาหลังนะครับจะเหมือนต้นมะพร้าวนะครับ มีลูกนะครับเห็นไหมครับ
อันนี้ทำไมไม่ขึ้นมาที่เตา
ว่ามันจะขึ้นยาวไหน
ต้นเต่าลังนะต้นใหญ่นะครับ ต้นสูงเป็น10 เมตรเลยนะครับ โคนอยู่นู่นนะครับโคนอยู่นู่น
มีผมไหม
โคนมันนู่นนะต้นหลังต้นใหญ่เนี่ย
อ๋อกินแล้วอร่อยไหม
ต้นใหญ่ๆนะต้นมันนะครับ ไป ไปก่อนไปก่อน โอเค
ต้นพึ่งหรือเปล่าเนี่ยบอก
ต้นพึ่งดิต้นมะเดื่อต้นพึ่ง ต้นมะเดื่อด้วย ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักแล้วนะครับ
ต้นพึ่งไม่ใช่หรอ
วิวข้างบนสวยนะครับ ต้นมะเดื่อวะเหมือนต้นมะเดื่อเดี๋ยวมะเดื่อ
เนี่ยพอให้เอฟซีขายมา
นี่นะครับข้างล่างวิวยังสวยเห็นไหมครับ นู่นนะต้นเตาลังต้นเตาลังที่เราถ่ายดูเมื่อกี้นะครับต้นนู้นนะ
จะเป็นเฮ้แน่เลย
มีคนลื่นนะวะ มันตรงมากลื่น ทางก็จะเดินลำบากนะครับ
ต้นพึ่งหรือต้นเต่าต้นพึ่งหรือต้น
ต้นมะเดื่อ ไม่ใช่ต้น
เหมือนต้นพึ่งเลย
อยู่ข้างล่างก็จะสวยแบบนี้นะครับ
แล้วทำนี้ก็มีพวกเดินนั่งลงมา
เออจริงๆทางนั้นเดินได้
นี่ครับตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวเรา จะลงไปดู ลุงแก ลุงเจ้าของไร่ก่อนนะครับว่าเขาอยู่หรือเปล่า นี่นะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับ มีต้นมะม่วงมีต้นขนุนแล้วนะครับเห็นยอดละ
หาเรื่องคนไอ้จริง เรียนกลางก็ที่ เรียนรู้ยังไม่ได้
มีคนอยู่
โอ้ ตัวเรียนก็
น่าจะมีคนลุงน่าจะอยู่นะครับเพราะว่า เสื้อผ้าแกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มีคนอยู่หรือเปล่า มีขนุนลูกสุกวะ ขนุน โอ้เน่าไปแล้วนี่หว่า ไอ้ลูกนั้นสุกปะวะ
รู้แค่เนี้ย
นี่ขนุน สุกแล้วนะ เน่าแล้ว ลุงเป็นเน่า ไปดูดิ ลุงอยู่ป่ะ ไป
เรียนมันนึกว่าลูกใหญ่ เออเพิ่งมาเจอไป ลุงดูลูกใหญ่เลยดีกว่า
นี่นะ เห็นทุเรียนไหมครับ ทุเรียนก็มีลูกนะ
ลุงน่าจะอยู่นู้น
ไป
ได้ยินเสียงอยู่
ลุงอยู่ไหน
ลูกใหญ่อยู่
อยู่ป่ะ
ลูกใหญ่เดี๋ยวนี้ ดูใต้
อยู่ป่ะ
ไม่เจอแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วครับลุงไม่อยู่นะ
ใต้ต้น
ลุงน่าจะอยู่ในไร่นะ
ลุงไปไหน
น่าจะอยู่ในไร่นั่นแหละ
ดูใต้ต้นกำลัง นี่ ต้นป่าเลย
อ้าวมีแมวด้วย นะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ลุงเจ้าของไร่ไม่อยู่นะครับไม่รู้ไปไหนนะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูข้างบนกัน
โอ้ลุงได้ทำอะไรด้วย
ไหน บ้านเขาลองน้ำกินไม่ได้ลองน้ำจับปลา
ดูดิ
ฮะ ไปไหน ไปไหน
เพราะไอ้ตัวที่มัน หมุนหมุนหมุนนี้คือตัวอะไร
เป็นปูดิ
ฮะ
ปู
ปูเหรอเนี่ย ปูได้ไง
นะ
ว้าวปูมันไม่ใช่อย่างนี้ ปูหลุดไปก่อนสิ
นี่นะครับทุเรียน
พี่เจ๊เจอทุเรียน
เห็นไหมครับบนต้น
เขาเจอทุเรียน
ให้ละ
เจอทุเรียน
นี่ครับบนต้น
เจอทุเรียน พี่แชมป์เจอทุเรียน
ตอนนี้ลูกใหญ่นะ ตอนนี้พอมีลูกนะ
เจอทุเรียนด้วยลูกใหญ่ เจอทุเรียนตกด้วยลูกใหญ่
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูลุงกันไหม ไป
เจอทุเรียนเจอทุเรียน มันคือปูเหรอ
โน่นนะเห็นลุงไหมครับ
อ๋อ
เห็นลุงครับโน่นลุง
พี่แชมป์ตัวที่มันว่ายอยู่ตรงนั้นใช่ปูปะ
เอออกมา
ปูเหรอ
มันสุกเหรอ
หอมอะ
เดินไป
หอมอะไรบ้างหอม
มีคนหนึ่งก็
ไป เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนลุงไปอยู่ข้างบน
หอมเอา
ไหนดูดิ ไหน นี่ลูกทุเรียน ลูกทุเรียนลูกทุเรียนอ่อนหล่นลงมานะครับเพราะว่านี่คือน้ำกินป่ะ
หอม ฮะ
นี่คือน้ำกินป่ะ
เออ
ไม่ได้น้ำกินเหรอ
มีน้ำอะไรดู
อ๋อ ไม่ได้ทำพูดตัวอะไร
นี่
อะไร
อันนี้ก็น้ำที่ลุงเขา
มีป่าด้วย
ลองไว้ใช้นะครับ น้ำนี้ก็จะไหลทั้งปีนะครับ ไป น้ำนี้จะไหลทั้งปีนะครับน้ำนี้ไม่แห้งนะครับ ขึ้นไปทางนี้ก็ได้ครับ เนี่ยไปทางนี้ก็ไปนู่นเลย
ดูสิว่าอะไรเยอะหรืออะไร
น้ำมีทั้งปีครับ
ลูกอะไร
ตรงนี้ ลูกอะไร
ลูกอะไรวะ
เดี๋ยวไป
อ๋อรู้เลยคือลูกอะไรน่ะมันหล่ำมาก
ไป อันนี้ก็จะมี ต้นหมากนะครับขนุนมะม่วง มะกำ
ทุเรียน
ทุเรียน เห็นไหมครับนู่นเป็นลูกๆนี่เห็นไหมครับนู่นต้นทุเรียนนะครับลูกๆนู่น
ไม่พูดไม่รู้นี่นั่นทิมเจ็บนะ
นี่ทุเรียนธรรมชาตินะครับ ลุงเขาปลูกไว้ธรรมชาตินะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ
เก็บมาทำไม
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยานะ
นี่ มาเอามา
ไหน
เอามา เขาดูลูกอันนี้จะใหญ่ใหญ่
ว่ากำนะ
จะกำใหญ่ใหญ่
ใครเป็นเด็กหอยร่วงมาเลย
อืม
นี่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายละกำให้ดูนะครับ นี่ละกำ อันนี้ก็เป็นละกำนะครับ ใครเป็นเด็กของเขาก็ไม่รู้นะ อ๋อมันงอกแล้วเนี่ย แก่จนงอกแล้วนะ งูไปไหน เก็บมาทำไมมันไม่อ่อนกินไม่ได้หรอก กินอะไรลูกมันอ่อน ดูนะครับนี่
อุ้ยนั่นอีกลูกนึง
ทุเรียนลูกอ่อนร่วงมา
เอาลูก
ทุเรียนลูกอ่อนๆนะครับร่วงลงมา ไป
เดิน
ลูกใหญ่ไม่ออกมาให้ฉัน
เห็นไหมครับข้างบนมีลูกนะครับ ตอนนี้ลูกน้อยนะต้นใหญ่แต่ลูกน้อย เห็นไหม เห็นทุเรียนไหมครับ
ต้นมังคุด
นี่นะครับต้นนี้เป็นต้นมังคุดนะ ต้นนี้ต้นมังคุด มังคุดไม่มีลูกนะ ลูกร่วงไปหมดแล้ว มีลูกอ่ะ ไม่กินลูกน้อยอยู่ นู่นครับตรงนั้นมี2-3ลูกนะครับ
ไม่รู้อะไรเพราะ
ลูกมะเขือ
ไหน
นู่นนะกลมๆนู่นนะ ปีนี้ลูกน้อยนะ
นี่ยังไม่สุกเลย
สุก ไป เจ้าของเราก็ไม่เจอนะครับ ฮะ ไป ไป
เพราะทำไมเปียกมันมีแต่อยู่
ฮะ อันนี้ไอ้ต้นนี้มันที่พวกขโมยตัดมา มีกี่ลูก
พ่อปีนสูงขนาดนั้น
มีกี่ลูก
นี่พอลูกหนึ่งลูกได้ยัง
อ้าวทำไมลูกมันใหญ่จัง อ๋อกิ่งมันฉีกลงมาไงเนี่ย กิ่งมันฉีกลงมาเนาะ อ๋อนี่กิ่งมันฉีกลงมานะครับแล้วก็
นี่นะทุกคนอันนี้กิ่งมันชี้ลงมาเลยลูกมันตกลงมาด้วยที่มีลูกเยอะๆนะทุกคน
ใช่ใช่ ลูกมันเยอะเกินนะครับ
น่าจะ
ฉีกนะครับเนี่ย
2-3 วันแล้วนะ
นี่แล้วก็นี่นะครับ
จริงๆยังไม่เสร็จเลยลูกเพราะเราก็ไม่เอาเลย
นี่ต้องหลายลูกนะครับ มันฉีกมันไม่แก่หรอก
ใช่ยังไม่แก่เลยลูก
ร่วงลงมาแล้วนะ
เฮ้ยทิ้งลูกนี้ไปเถอะ เฮ้ยชอบ
นี่นะครับนี่
แม่จริงจริง
อันนี้ก็ใช่นะครับนี่สองลูกเนี่ย
พี่แชมป์
กิ่งมันน่าจะฉีกลงมานะเพราะว่าเนี่ยกิ่งแห้งเนี่ย
พี่แชมป์ยุง
น่าจะร่วงลงมา แล้วก็นู่นอีกกิ่งนะ
นั่นอีกลุงหนึ่งแต่ลุงมันนั่งแล้ว คนแล้วจะทำยังไงลูกที่ตกเนี่ย
ทำอะไรล่ะ
ทำอะไร
ต้นนี้ลูกเยอะนะครับต้นนี้ลูกเยอะลูกใหญ่
แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ลูกมันเน่ามัน
เอาไปกิน เอาไปกิน
นี่นะอันนี้ก็เยอะนะต้นนี้ก็เยอะ ต้นนี้ก็เยอะนะ ลูกใหญ่ๆแต่ไทยมองไม่เห็นนะครับย้อนแสง นี่นะครับเห็นไหมครับทุเรียน ต้นสูงมากเลยครับ นู่นครับต้นนั้นก็มีลูกนะครับเห็นไหมครับ นะพอมีลูกกันครับต้นนั้น แล้วก็นี่ต้นนี้ลูกใหญ่ๆครับต้นนี้ อันนี้ก็มีแล้วเนี่ย เห็นไหมครับเป็นพวงเป็นแถวเลยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นทุเรียนป่านะครับปลูกธรรมชาติ ลุงเจ้าของบ้านก็ไม่อยู่นะครับไม่รู้ว่าไปไหน แต่เสื้อผ้าแกเนี่ย น่าจะตักไว้ยังไม่นานนะ
ไปยังไม่ดับดู
นี่นะครับ อันนี้3-4ลูกนี่ใกล้ๆกันแล้วนะครับเห็นไหมครับ3-4ลูก เราต้องเอาไม้ค้ำนะครับ
ใช่เพราะกิ่งมันจะหัก
เนี่ยผักหวานบอกว่าถ้าไม่ค้ำมันกิ่งมันจะหักนะครับเห็นไหมครับ
และลูกมันก็จะเสีย
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างมีหลายต้นนะครับ
เพราะนั้นต้นอะไรอ่ะ
ต้นขนุนนะลูก
ไม่ใช่ต้นเนี้ย
ไหน
ต้นขนาดนั้นอ่ะ
ต้นขนุน
แต่ที่มันมีใบเยอะๆอ่ะ
ใบพลู นู่นครับ เห็นไหมครับนู่นต้นนู่นเห็นไหมครับนู่น
เนี่ยลูก
นู่นอันนี้ไม่แต่ทุเรียนนะครับลูกทุเรียน อันนี้ครับต้นนี้ก็ใช่นะครับเห็นไหมครับ ไหน
ทุเรียนต้นเล็กที่ลูกมันหักไปแล้ว
ไหน
เนี่ย
อ๋อต้นมันหักกินได้ปะ ชิมนี่เป็นไงเปรี้ยวจี๊ดป่ะ
ไปดูนู่นกัน
เป็นไงรสชาติ ไหน เป็นไง
หวาน
ทุเรียนเฮ้ยกระท้อนครับมาประมาณไปเลยเป็นไงบ้าง ชิมดิไหนเข้ากล้องเลยหันมาเข้ากล้องหน่อย รสชาติเป็นไงลูก เป็นไง เป็นไงลูกหวาน
ไม่มีรสชาติ
อืม
ไม่มีรสชาติ
อืม
ทิ้งไปเลยนะ
อืม
อุ้ย
ใช่ก็พอได้ชิมนะ นี่นะครับทุเรียนต้นนะ ลูกมันข้างบน ก็พอมีลูกเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับข้างบน พอมีลูกนะ ไป อันนี้มันหล่นมาแตกนะ ไป
เฮ้ย
อันนี้มันเขาตัด เดี๋ยวก่อน นี่ว่าที่พวกขโมยตัดมั้งเนี่ย
อุ้ย
มันเน่า ไอ้เนี่ยกองนี้น่าจะเป็นที่พวกขโมยตัดอ่ะ เนี่ยผ้ามันยังไม่แก่มา
เออใช่เนี่ยเพราะ ดูนี่
เนี่ยที่พวกขโมยตัดที่เราเล่าให้ฟัง
เนี่ยเพราะ นี่พี่แชมป์
เนี่ยนะอันเนี้ย
นี่พี่แชมป์
เนี่ยนะครับ อันน่าจะเป็นกองนี้นะครับ ที่พวกมาขโมย
เออตัด
ที่มาขโมยตัดของเขาไปนะครับ
มัน
เนี่ยพอเป็นรอยผ่านะเห็นไหมลูกยังอ่อนอยู่เลย
เนี่ยพี่แชมป์ลูกเนี้ย
เนี่ย เขาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีคนมาขโมยตัดทุเรียนเขานะครับ
เนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วมันก็ยังอ่อนอยู่นะครับยังกินไม่ได้นะก็เสียของไปเลยนะครับ
คนพวกนี้นี่
เราก็ไม่รู้ว่าใครนะครับที่เขามาขโมยตัดทุเรียนเขา
คนนี้นี่
เจ้าของเขาก็ยังจับตัวไม่ได้นะครับว่าใครมาขโมยของเขา
ใครถ้าลุงเขาจับได้นี่ลุงเขาเอาถึงเลยนะ แต่ปล่อยไว้ไม่ได้
โอเค
เพราะทุเรียนของเขา
มึงจะให้กูทำอะไรวะ คุณดูสิครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นไงพ่อหวาน
ยังไม่ได้กิน
กินได้ปะ กินได้ปะ
กิน พ่อลองดู
เฮ้ยมันก็กิ่งทุเรียนลงมันมา
เพราะแล้วนี่มันกินได้ไหม
ลองดูดิ ลองกินได้เป็นไงบ้างไหน ลองชิมได้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ไหน
ก็อร่อยมันก็ยังไม่เน่า
ยังไม่เน่า ไอกองเนี้ย เขายังจับตัวไม่ได้เลยนะครับว่าใครมาขโมยตัดของเขาเนี่ย
ใช่
หลายลูกนะครับเนี่ยเป็นไงแชมป์
แล้วก็ลูกยังไม่สุกแล้วก็มันก็เสียของ
เปรี้ยว
มัน
เปรี้ยวเหรอ
ยังอ่อนนะครับ
ก็เน่าเลย
มันยังอ่อนนะครับพวกมันขโมยตัดของเขานะมันก็เลย
ต้องยังไม่ได้จริงๆ
จะออก เน่าๆออกเปรี้ยวๆนะ
ไม่มีลูกเลย
เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างอีกหน่อยนะครับ นี่แล้วกลับเป็นพวงเลยเห็นไหมครับ
ไอ้ว่ะ
นี่ ตั้งแต่ง่าย
ไป
แล้วลูก
ลูกหมากสุกก็ร่วงเต็มเลยเห็นไหมครับแดงๆนะ
เราจะไปดูส้มข้างล่างนะเพื่อมี ต้นนักเต็มรวมมีลูกหรือไม่
อะไร
ใช่ค่ะทุกคน
อะไร
ส้
ส้ม
มจี๊ด
ไป
ส้มจีนนะทุกคน <laughs> ส้มจีน
ตอนนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่เลยเห็นไหมครับ
มันก็อ่อนต้นนะมันยังไม่สุก
นี่อ่อนๆอ่อนเล็กๆเทียบกันครับ
เพราะมันกินได้จริง
ได้ กินไม่ได้เขาจะกินอยู่
มันยังไม่เน่าเลย โอ้มากตามเลย
นี่ครับหมากใหญ่ๆๆนะ
ธรรมชาติล้วนๆ
นี่ฮะข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกนะครับ
ไอ้ว่าน
ตัวจริงด้วย ไม่
นี่ครับทุเรียน เนี่ยลูกทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ อันนู้นก็ใช่นะครับลุง
ไม่จะสุกแล้ว
อะไร อะไร
ต้องใส่รองเท้าอีก
ครับตอนนี้ ลุงเจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ เราก็เอามาม่าแขวนมาให้แก เราก็เอามาม่าแขวนมาให้แกนะครับในบ้านนั่นแหละ แล้วเราจะกลับแล้วนะครับมันเย็นละ
ไอ้วัน
มารอบนี้เราไม่เจอลุงครับเดี๋ยวเรามา รอบหน้าเราต้องมาใหม่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ คนละหนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับกับเด็กๆนะครับโอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ